หนักสุดในรอบ 10 ปีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนน้ำป่าไหลหลากซัดบ้านพังถล่มทั้งหลังโชคดีคนในบ้านหนีออกมาได้ขณะที่ถนนสายพิมาย ชุมพวงระดับน้ำท่วมสูงกว่า 30 เซนติเมตร รถขนาดเล็กวิ่งสัญจรผ่านไปมาลำบาก วันที่ 27 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าว ได้รายงานว่าฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากพื้นที่ราบสูงในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาส่งผลให้น้ำป่าหลากเข้าท่วมถนนสายพิมาย ชุมพวงหน้าโรงเรียนพิมายสามัคคี 1 ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาระดับน้ำท่วมสูงกว่า 30 เซนติเมตร ระยะทาง 1 กิโลเมตร ทำให้รถขนาดเล็กวิ่งสัญจรผ่านไปมาลำบาก เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงมาก และยังเพิ่มปริมาณสูงขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดน้ำป่าไหลซัดบ้านของนางฉลวยมุ่งครอบกลางอายุ 58 ปี ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมายพังถล่มลงมาทั้งหลังโชคดีที่คนในบ้านหนีออกมาได้ จึงไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยนางฉลวยเจ้าของบ้านบอกว่าฝนที่ตกหนักทั้งคืน และมีน้ำป่าไหลมาจากพื้นที่สูงซัดบ้านของตัวเอง พังถล่มทั้งหลังในครั้งนี้นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และไม่คิดว่าน้ำป่าจะไหลแรงถึงขนาดนี้ ไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลพิมาย เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายทั้งหมด เตรียมให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแล้ว